เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทำไมบางทีเนี่ยข่าวก็ดี ทุกอย่างดูเข้าทางทองคำไปหมดเลย แต่พอเราเปิดกราฟดูอีกที อ้าวทำไมราคาร่วงแรงสวนทางซะอย่างนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงต้นตอของความสับสนนี้กันครับ เพราะว่าภาพตลาดทองคำตอนนี้เนี่ยมันเหมือนการชักเย่อกันอยู่ระหว่างสองพลังใหญ่ ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก
พลังหนึ่งก็คือปัจจัยพื้นฐานที่เราคุ้นเคยกันดี ที่บอกว่าทองควรจะไปต่อ แต่อีกพลังหนึ่งนี่สิครับ คือกลไกของตลาดเองที่กำลังบีบให้เกิดการเทขายอย่างรุนแรง
ถูกต้องเลยค่ะ ฝั่งหนึ่งคือแรงดึงจากปัจจัยมหภาค ทั้งเรื่องดอลลาร์ เรื่อง bond yield แต่อีกฝั่งหนึ่งของเชือกนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวการสำคัญของความผันผวนรอบนี้เลย คือแรงดึงจากสิ่งที่เรียกว่าการบังคับขาย
คำว่าบังคับขายนี่ฟังดูรุนแรงมากนะครับ
รุนแรงจริง ๆ ค่ะ เพราะมันไม่ได้เกิดจากความเชื่อมั่นที่หายไป แต่เกิดจากการลดความเสี่ยง หรือที่หนักกว่านั้นก็คือการถูกเรียกหลักประกันเพิ่มหรือ margin call นั่นเองค่ะ
แสดงว่ามันเหมือนกับว่าไม่ได้อยากจะขาย แต่มีเหตุจำเป็นที่ต้องขาย ไม่ใช่การเทขาย เพราะมองว่าทองคำไม่ดีแล้วแบบนั้นใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยค่ะ และนี่คือหัวใจของสถานการณ์ตอนนี้เลย การขายที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ไม่ใช่การขายเพราะหมดศรัทธาในทองคำนะคะ แต่เป็นการขายเพื่อเอาเงินสด เอามาใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมที่กำลังปั่นป่วน ซึ่งมักจะเกิดในภาวะที่ตลาดการเงินโดยรวมมันแกว่งตัวรุนแรงมากๆ แล้วก็มีประโยคนึงที่อยากให้จำไว้ให้ดีเลยนะคะ
ครับ
ทองคำอาจร่วงแรงจากแรงบังคับขาย แต่นั่นเหมือนไฟป่าที่เผาเคลียร์พื้นที่ หลังจากพายุลูกนี้ผ่านไป ฐานใหม่ที่สร้างขึ้นมักจะแข็งแกร่งกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ เหมือนการทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม งั้นถ้ามองภาพรวมตอนนี้เลย เราจะนิยามสถานะของตลาดทองคำว่ายังไงดีครับ มันคือขาลงเต็มตัวแล้ว หรือเป็นแค่การสะดุดลมชั่วคราว แล้วระดับความเสี่ยงจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ถ้าให้ประเมินอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะ ตอนนี้ตลาดปรับฐานรุนแรงและผันผวนสูงค่ะ เพราะมันไม่ใช่ขาลงแบบซึมๆ นิ่งๆ แต่มันเป็นสภาวะที่พร้อมจะเหวี่ยงขึ้นลงแรงได้ตลอดเวลาทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ค่ะ เพราะมีทั้งแรงขายเพื่อเอาตัวรอด สลับกับแรงซื้อของคนที่มองเห็นโอกาสสวนเข้ามาตลอดเวลา ดังนั้นแน่นอนว่าระดับความเสี่ยงตอนนี้สูงกว่าปกติ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความผันผวนหรือใช้ leverage สูงเกินไปค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นสนามรบเลยนะครับ แต่ในสนามรบแบบนี้ก็น่าจะมีโอกาสซ่อนอยู่สำหรับคนที่มีกลยุทธ์ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ข่าวดีก็คือ ตลาดที่ถูกบังคับขายหนักๆ แบบนี้ ถ้ามันเริ่มตั้งหลักได้เมื่อไหร่ การดีดตัวกลับมักจะรุนแรงเสมอ นี่คือโอกาสของคนที่มีวินัยและวางแผนมาอย่างดีเลยค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาจังหวะเข้าซื้อในช่วงนี้นะคะ มีหลักการ 3 ข้อที่สำคัญมาก อยากจะฝากไว้ 1. อย่าไล่ราคาเด็ดขาด วันที่ตลาดเหวี่ยงแรงแบบนี้ คนที่ไล่ราคามักจะเจ็บตัวหนักที่สุด 2. แบ่งไม้เข้าซื้ออย่างเป็นระบบ เพื่อเฉลี่ยต้นทุนท่ามกลางความผันผวน และ 3. ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ตั้งจุดยอมแพ้หรือ stop loss ที่ชัดเจน ไม่ใช่เพราะเรากลัวนะคะ แต่เพื่อปกป้องเงินทุนของเราจากความผันผวนที่เราควบคุมไม่ได้
เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก งั้นเรามาเริ่มแกะรอยการชักเย่อที่ว่านี้กันดีกว่าครับ มาเริ่มจากฝั่งกลไกตลาดที่เป็นตัวการหลักของความรุนแรงในรอบนี้ก่อนเลย มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากปัจจัยแรกเลย คือแรงบังคับขายจาก Margin Call มีข้อมูลออกมาว่า CME Group ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้ารายใหญ่ของโลก มีการปรับเพิ่มอัตราหลักประกันหรือ Margin พอมีการเพิ่ม Margin คนที่เปิดสถานะซื้อทองโดยใช้ leverage สูงๆอยู่ ก็เหมือนโดนบีบให้ต้องหาเงินมาเติมในพอร์ตทันที
แล้วถ้าหาไม่ทันล่ะครับ
ก็ไม่มีทางเลือกอื่นค่ะ นอกจากต้องปิดสถานะ หรือพูดง่ายๆก็คือถูกระบบบังคับให้ขายออกมานั่นเอง
นี่เองคือที่มาของแรงเทขายปริศนาที่เกิดขึ้นโดยไม่เกี่ยวกับข่าวดีข่าวร้ายอะไรเลย แต่เป็นเพราะกฎของตลาดล้วน
ถูกต้องค่ะ มันคือการขายเพราะกฎ ไม่ใช่เพราะพื้นฐานเปลี่ยน ผลก็คือเราจึงเห็นราคาทองคำดิ่งลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ ก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างในภายหลัง
ๆ แล้วพอโดมิโนตัวแรกที่ชื่อ Margin Call ล้มลง มันไปชนโดมิโนตัวอื่นต่อยังไงบ้างครับ มันสร้างแรงกระเพื่อมอะไรตามมาอีก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันนำไปสู่โดมิโนตัวที่ 2 ทันที นั่นคือการลดความเสี่ยงหรือ de-risk ทั้งพอร์ต พอแรงขายแบบบังคับเริ่มทำงาน ตลาดโดยรวมจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดทันที เหมือนมีคนตะโกนว่าไฟไหม้ในโรงหนังอะค่ะ ทุกคนก็จะวิ่งหาทางออกโดยไม่สนว่าหนังสนุกแค่ไหน ในโลกการเงินก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเกิดความผันผวนหนักๆ นักลงทุนสถาบันหรือกองทุนใหญ่ ๆ จะรีบลดความเสี่ยงรวมของพอร์ตลงทันที
แล้วเขาจะขายอะไรออกไปก่อนล่ะครับ
เขาจะขายสินทรัพย์ที่ขายง่ายที่สุด และมีกำไรอยู่ออกไปก่อน เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดให้เร็วที่สุด
ซึ่งก็คือทองคำ
ใช่ค่ะ ทองคำเข้าข่ายทั้งสองข้อนี้เลย คือมีสภาพคล่องสูงมาก และหลายคนก็มีกำไรสะสมมาพอสมควร มันเหมือนสถานการณ์ที่เรือกำลังจะล่มอะนะคะ กัปตันต้องสั่งให้โยนของมีค่าบางอย่างทิ้งทะเลไปเพื่อลดน้ำหนักให้เรือรอด ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบของชิ้นนั้นนะ แต่เขาต้องรักษาเรือทั้งลำไว้ก่อน นี่คือเหตุผลว่าทำไม ทองร่วงแรงไม่ได้แปลว่าทองแพ้เสมอไป แต่มันแปลว่าตลาดกำลังหาเงินสดเพื่อเอาตัวรอดให้ทันค่ะ
นี่คือฝั่งของกลไกตลาดที่ดึงเชือกลงมาอย่างหนัก แล้วฝั่งปัจจัยพื้นฐานล่ะครับ มีอะไรมาซ้ำเติมให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกไหม
มีแน่นอนค่ะ พอตลาดเริ่มปั่นป่วน ฝั่งมหภาคก็เข้ามากดดันซ้ำในเชิงจิตวิทยาพอดีเลย มีประเด็นที่น่าสนใจมากคือ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดันเอ่ยชื่อของเควินวอร์ช
แค่การเอ่ยชื่อคนคนเดียวนี่มันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมว่ามันฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยค่ะ แต่นี่แหละคือพลังของเรื่องเล่าหรือ narrative ในตลาดการเงิน คือคุณวอเชอร์เนี่ยเขามีโทนค่อนข้างเข้มงวดทางการเงิน หรือที่เรียกว่า hawkish
อ๋อ เป็นสายเหี่ยว
ใช่ค่ะ พอตลาดได้ยินชื่อนี้ก็เลยเกิดอาการคิดไปก่อนว่า ถ้าเขามาจริง ๆ ดอกเบี้ยอาจจะสูงยาวนานกว่าที่เคยคาดกันไว้พอเรื่องเล่าเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางนี้ สิ่งที่ตามมาคือดอลลาร์แข็งค่าขึ้น กดดันราคาทองคำทันที แม้จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลยก็ตาม
เหมือนตลาดเล่นไปตามความคาดหวังในอนาคตล้วนๆเลยสินะครับ แล้วข้อมูลเศรษฐกิจจริง ๆ ที่ประกาศออกมาล่ะครับ มันสนับสนุนเรื่องเล่านี้ไหม
สนับสนุนเลยค่ะ นั่นคือปัจจัยถัดมา ข้อมูลเศรษฐกิจฝั่งสหรัฐที่ประกาศออกมาล่าสุดนั้น ดีกว่าที่ตลาดคาด ซึ่งภาพนี้สำคัญมากค่ะ
ครับ
เพราะมันตอกย้ำความรู้สึกที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่แผ่ว เพราะเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งความหวังที่ว่าเฟดจะรีบลดดอกเบี้ยก็ยิ่งเลือนลางออกไปอีก นี่คือแรงกดดันทองคำในเชิงตรรกะเลย
แล้วราคาน้ำมันที่ร่วงลงมาแรงๆล่ะครับ มีผลอะไรกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ราคาน้ำมันดิบ WTI ร่วงลงแรงจากข่าวความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน ซึ่งอาจทำให้น้ำมันอิหร่านกลับเข้าสู่ตลาดได้
ครับ
ถ้ามองตามทฤษฎีปกติ ราคาน้ำมันลงจะช่วยลดเงินเฟ้อ ซึ่งน่าจะดีกับทองในระยะยาว แต่ในภาวะปัจจุบันที่ทุกคนกำลังวุ่นอยู่กับการหาเงินสดและลดความเสี่ยง ผลกระทบจากราคาน้ำมันเลยถูกกลืนหายไปกับความโกลาหลตรงหน้าค่ะ วันนี้ตลาดไม่ได้เล่นธีมเงินเฟ้อเป็นหลัก แต่กำลังเล่นธีมสภาพคล่องและความผันผวนเป็นสำคัญ
ชัดเจนเลยครับว่าการชักเย่อครั้งนี้มันรุนแรงแค่ไหน งั้นเรามองไปข้างหน้ากันบ้างครับ คืนนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ ที่จะมาเป็นตัวตัดสินว่าฝั่งไหนจะดึงเชือกไปได้ก่อน
คืนนี้มี 2 ไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ คือถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดและตัวเลขตลาดแรงงาน เริ่มจากฝั่งเจ้าหน้าที่เฟดก่อนเลย คืนนี้จะมีโทมัสบาคินตอน2ทุ่ม แล้วก็ตามด้วยมิเชลโบแมนตอน3ทุ่ม40 ทั้งสองคนนี้ค่อนข้างมีโทนที่เข้มงวดนะคะ ถ้าออกมาพูดในทำนองว่ายังไม่รีบลดดอกเบี้ย หรือเงินเฟ้อยังน่ากังวลอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นการเติมเชื้อไฟให้ฝั่งที่กดดันทองคำทันทีค่ะ
แล้วฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจล่ะครับ ตัวไหนคือพระเอกของคืนนี้
พระเอกคืนนี้คือตัวเลขตำแหน่งงานว่าง หรือ JOLTS Job Openings ตอน4ทุ่มค่ะ ตัวเลขนี้เฟดใช้ดูความร้อนแรงของตลาดแรงงานโดยตรงเลย การตีความก็ตรงไปตรงมามาก
ยังไงครับ
ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาด ก็แปลว่าตลาดแรงงานยังแกร่งมาก เฟดไม่มีเหตุผลต้องรีบลดดอกเบี้ย อันนี้จะกดดันทอง แต่ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดอย่างชัดเจน มันจะช่วยให้ทองคำหายใจได้สะดวกขึ้นทันทีค่ะ เพราะตลาดจะกลับไปคาดหวังเรื่องการผ่อนคลายนโยบายที่เร็วขึ้นได้อย่างดัชนีความเชื่อมั่น หรือยอดขายรถยนต์ ก็มีความสำคัญรองลงมา คืนนี้น้ำหนักอยู่ที่โจลส์กับคำพูดของเฟดเป็นหลักเลยค่ะ
โอเคครับ เห็นภาพชัดเจนเลยว่าจะต้องจับตาอะไรบ้าง งั้นเรามาเข้าสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่าครับว่า ท่ามกลางสนามรบที่ผันผวนแบบนี้ เราควรจะวางกลยุทธ์กันยังไงดี
ได้เลยค่ะ ภาพล่าสุดตอนนี้คือ ทองคำถูกเหวี่ยงลงแรง แล้วเริ่มมีแรงพยายามดึงกลับ แต่การฟื้นตัวยังเจอกำแพงของดอลลาร์ที่แข็งค่าอยู่นะคะทำให้การดีดตัวยังทำได้ไม่เต็มที่นัก
สำหรับราคาทองไทยตอนนี้ก็อยู่แถวๆ 69,700 บาทโดยประมาณ
ใช่ค่ะ ดังนั้นโจทย์ของเราคืนนี้ไม่ใช่แค่การเดาทิศทาง แต่คือการรับมือกับความผันผวน
แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีครับ
เรามี 2 แนวทางหลักๆ ค่ะ ขึ้นอยู่กับสไตล์และความกล้าของแต่ละคนเลย คือแผน Buy on Dip หรือรอซื้อเมื่อราคาย่อตัว กับแผน Follow Buy คือรอให้ฝุ่นจางแล้วค่อยซื้อตามเมื่อราคาทะลุแนวต้านสำคัญ
งั้นเริ่มจากทองคำ spot ก่อนเลย แผนแรกเป็นยังไงครับ
สำหรับทองคำ spot แผนแรกคือ Buy on Dip หรือรอรับตอนย่อค่ะ แผนนี้เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ และอยากได้ต้นทุนที่ดี เรากำลังมองโซนแนวรับสำคัญอยู่แถวๆ 4,400 ถึง 4,460 ดอลลาร์ เป็นโซนที่น่าสนใจในการทยอยเข้าซื้อค่ะ ส่วนเป้าหมายในการทำกำไรก็จะมองไปที่โซน 4,670 และ 4,880 ดอลลาร์ตามลำดับ แต่หัวใจสำคัญของแผนนี้คือจุดตัดขาดทุนนะคะ ถ้าหลุด 4,290 ดอลลาร์ลงไป ต้องยอมรับว่าแผนนี้ผิดทางและต้องออกมาดูก่อน
และสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยง ไม่อยากรับมีดล่ะครับ มีแผน2ไหม
มีแน่นอนค่ะ แผน 2 คือ follow buy หรือซื้อเมื่อชัดเจน
ซื้อเมื่อชัดเจน
ใช่ค่ะ แผนนี้เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการเสี่ยงกับการเหวี่ยง แต่ยอมซื้อแพงขึ้นเพื่อแลกกับความชัวร์ เราจะรอให้ราคาสามารถทะลุและยืนเหนือโซน 4,880 ดอลลาร์ได้อย่างแข็งแกร่งจริง ๆ ถึงจะพิจารณาเข้าซื้อที่ราคาประมาณ 4,900 ดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่โซน 5,290 ดอลลาร์ ส่วนจุดตัดขาดทุนของแผนนี้จะอยู่ที่ 4,780 ดอลลาร์ค่ะ ข้อดีคือถ้ามันไปจริงมักจะไปเป็นรอบใหญ่ แต่ถ้าเป็นการทะลุหลอกเราก็ต้องมีวินัยกับจุด stop loss ค่ะ
เข้าใจง่ายมากครับ ทีนี้มาดูฝั่งทองคำไทยกันบ้างครับ นักลงทุนในประเทศจะได้นำไปปรับใช้
คอนเซปต์เดียวกันเลยค่ะสำหรับทองคำไทยแผนแรก Buy on Dip เรามองโซนน่าสนใจในการเข้าซื้อไว้ที่ 65,700 ถึง 66,600 บาท
ครับ
โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ 69,700 และ 72,800 บาทตามลำดับ และมีจุดตัดขาดทุนอยู่ที่ 64,000 บาทค่ะ
และแผน Follow Buy ของทองคำไทยล่ะครับ
สำหรับแผน Follow Buy ของทองคำไทย เราจะรอให้ราคาทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปยืนได้อย่างมั่นคงก่อน แล้วจึงพิจารณาเข้าซื้อที่ราคาประมาณ 73,100 บาทค่ะ
ครับผม
โดยมีเป้าทำกำไรที่ 76,000 และ 78,900 บาทตามลำดับค่ะ ส่วนจุดตัดขาดทุนสำหรับแผนนี้จะอยู่ที่ 71,300 บาทค่ะ
ขอบคุณมากครับ ได้ทั้งคอนเซปต์และแนวทางที่ชัดเจนมาก งั้นก่อนจะจบกันไป ขอให้ช่วยสรุปภาพรวมอีกครั้งได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของวันนี้คืออะไร
ธีมหลักของตลาดวันนี้คือการชักเย่อระหว่างแรงบังคับขายจากกลไกตลาดกับความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งทำให้เกิดความผันผวนสูงมาก ดังนั้นแผนที่เหมาะสมจะขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนเลย
ครับ
ถ้าชอบความท้าทายและอยากได้ต้นทุนดี ก็ใช้แผน Buy on Dip อย่างมีวินัย แต่ถ้าชอบความแน่นอน รอให้ตลาดเฉลยทิศทางก่อน ก็ใช้แผน Follow Buy เมื่อราคาสามารถยืนเหนือโซนสำคัญได้จริง ๆ ค่ะ
และคืนนี้สิ่งที่เราต้องจับตาดูเพื่อหาทิศทางก็คือ ถ้อยคำของกรรมการเฟดและตัวเลขโจส
วันที่ตลาดผันผวนสูงแบบนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกกลัวและสับสน แต่มันคือวันที่คนที่มีแผนสามารถเอาชนะคนที่ไม่มีแผนได้อย่างแท้จริงค่ะ ขอแค่เรามีวินัยกับกลยุทธ์ที่เลือก ไม่ว่าจะเป็นการรอรับอย่างใจเย็น หรือรอตามน้ำเมื่อทิศทางชัดเจน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
เป็นการปิดท้ายที่ให้กำลังใจและเห็นภาพชัดเจนมากครับ และก่อนจะจากกันไปผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่ง เมื่อพายุแห่งการบังคับขายเพื่อสภาพคล่องได้พัดผ่านไปแล้ว ลองพิจารณาดูว่าสินทรัพย์ที่ถูกเทขายออกเป็นอันดับแรก ๆ เพราะสภาพคล่องนั้น อาจจะเป็นสินทรัพย์เดียวกันกับที่ตลาดมีความเชื่อมั่นในระยะยาวมากที่สุดก็เป็นได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ